ครับผมวันนี้ผม Tum Pusit นะครับมาที่วัดแก้วเจริญเป็นครั้งที่2นะครับกับอาจารย์วิรัต ท่าพระจันทร์แล้วก็มีพี่ดอนธนบดี แล้วก็พี่โจ๊กรามอินทรานะครับ วันนี้อาจจะแน่นเฟรมหน่อยนะครับ ไมค์มีอยู่แค่2ตัวผมติดให้หลวงพ่อคำนวณ <laughs> ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ทางฝั่งผมเองอาจจะต้องโยกไปโยกมานะครับ ที่ผมมาวันนี้เนี่ย ผมทราบมาว่าที่วัดแก้วเจริญเนี่ย กำลังสร้างกุมารทองนะครับ องค์น่ารักเลยนะฮะชื่อพี่ทองแก้วนะครับ ก็เลยอยากจะมาขอข้อมูลจาก หลวงพ่อคำนวณนะครับ ว่าวิธีการบูชายังไงนะครับ บางคนบอกว่ากลัวผีกุมารทองคือผีหรือเปล่า แล้วคนที่กลัวผีอยากบูชาแล้ว จะต้องมีการถวายของน้ำหรือว่าแบบเครื่องดื่มยังไงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยววันนี้หลวงพ่อคำนวณจะมาตอบคำถามนี้ให้นะครับผม
อืม
งั้นผมขออนุญาตสอบถามหลวงพ่อเลยครับว่า
ได้ได้
พี่ชื่อพี่ทองแก้วนะฮะอันนี้เป็นชื่อที่ทางหลวงพ่อตั้งขึ้นมานะครับ
ใช่
ครับ
เพราะว่าชื่อการตั้งชื่อ เราก็ต้องคิดให้ดีก่อนว่าเราจะตั้งชื่อยังไงที่มันเป็นเอกลักษณ์แล้วก็มีความหมายที่ดี คำว่าทองมันเป็นคุณค่าที่เกิดขึ้นจากตัวเขาเองไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนก็ตามเป็นสิ่งที่ เป็นของที่มีมูลค่าทั้งนั้นดีกว่าเงินดีกว่าเงินดีกว่าอะไรทั้งนั้นไม่ว่าจะอยู่ไปประเทศไหนเงินบางประเทศบางประเทศเขาก็ไม่รับเงินของประเทศนั้นแต่ว่าทองเนี่ยมันสามารถไปอยู่ประเทศไหนก็ได้แล้วก็มีคุณค่าในตัวเขาเอง ก็เลยเอาคำนำหน้าว่าคำว่าทอง ส่วนคำว่าแก้วมาจาก ชื่อย่อของวัดแก้วเจริญก็เลยตัดคำว่าแก้วเอามาใส่ครับเลยก็เลยกลายเป็นพี่ทองแก้ว
ครับ
ที่มาของชื่อ
ครับผมชื่อดีมากนะฮะถ้าผู้บูชาเราต้องเรียก กุมารว่าพี่
ต้องเรียกพี่ถ้าเราไปเรียกน้องเราก็ต้องคอยดูแลน้องถ้าเราเรียกพี่พี่ต้องดูแลเราปกป้องเราคุ้มครองน้อง
ครับ อืม ครับ ครับ
อืม
แล้วอย่างกุมารทองของที่วัดแก้วเจริญเนี่ยต้องถวายขนมถวายข้าวถวายน้ำแดงหรือยาคูนมเปรี้ยวอะไรอย่างนี้ด้วยไหมฮะ
อืม ไอ้อย่างจริงจริงๆมันไม่ได้จำเป็น
ครับ
ตามหลักจริงๆมันไม่ได้จำเป็นอะไรตรงนั้นแต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องทำให้เขาจริงๆก็คือเมื่อเรามีโอกาส เราไปทำบุญไม่ว่าจะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องสังฆทานก็ดีทำบุญอะไรก็ตามที่ไปเกี่ยวกับเรื่องของบุญกุศลเนี่ย เราก็ขออุทิศบุญกุศลนี้ให้กับพี่ทองแก้วนะที่อยู่ที่บ้านอะไรพวกเนี้ยแค่นี้ก็โอเคแล้ว
ครับ
อืม
แล้วกุมารทองนี่เป็นผีหรือเป็นเทพหรือเป็นเทวดาหรือเป็นอะไรอะครับ
กุมารทองมันมีหลายแบบ
ครับเอาของที่วัดแก้วเจริญเนี่ย
ถ้าเป็นของวัดแก้วเจริญมันเป็นกุมารเทพ เทพในที่นี้ก็คือเป็นการรวมมวลสารต่างๆของครูบาอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นของหลวงปู่ทิมวัดทหารไร่หรือว่าผงพายต่างๆของครูบาอาจารย์ที่เชื่อถือได้อะไรได้เป็นมวลสารหลัก ในเรื่องของการทำ
ครับ
แต่ว่าไอ้การสร้างกุมารเนี่ย
อืม
มันไม่ได้ดึงเอาดวงจิตหรือว่าดวงวิญญาณของคนตายเอามาสถิตอยู่ในกุมารทองเพราะนั้นเราสร้างประมาณ300องค์แปลว่าจะต้องมีดวงจิตถึง300คนมาอยู่ในกุมารทองแต่ว่ากุมารทองนี้คือเขาเอาแค่มวลสารที่จากครูบาอาจารย์ที่ท่านเอามาแล้วเราก็มาเป็นส่วนผสมใส่
ครับ ครับ
แล้วเราก็ต้องมาเสก ตั้งสมมตินามเขาเรียกว่าตั้งธาตุหนุนธาตุกายการ32กำหนดนามเขาว่าให้กุมารทองเนี้ยชื่อว่าพี่ทองแก้วนะ
ครับ ครับ
แล้วก็ปลุกเสก ไปตามขั้นตอนเขาเรียกว่ากำหนดให้เกิดเป็นรูปแต่ว่าไม่ใช่เอาดวงจิตดวงวิญญาณของใครก็ตามมาใส่
ครับ
พวกนี้มันก็เลยกลายเป็นกุมารเทพที่
อืม
ไม่ให้โทษกับคนบูชา
ครับ
แม้ว่าเราจะบูชาก็ดีไม่บูชาก็ตามแต่จะไม่ให้โทษกับคนบูชา
ครับ
อืม
อย่างผมเป็นคนไม่ได้กลัวผีนะแต่ว่าไม่ได้อยากเจอผมถามเผื่อแล้วกันเพราะว่าจะมีคำถามมาเยอะมากเวลาเราพูดถึงกุมารทองหรือพี่รักยมหรืออะไรแบบนี้นะฮะก็จะบอกว่าเฮ้ยแล้วเวลาแขวนเนี่ย
อืม อืม
มีเดินมาให้เห็นมาเข้าฝันมาเขี่ยเท้ามาดึงผ้าห่มอะไรอย่างนี้หรือเปล่าฮะเพราะว่าบางคนเขาตกใจเขาจิตตกเขากลัวอย่างเงี้ยฮะเราบอกพี่เขาได้ไหมฮะ
อ๋อ อืม ได้พวกนี้ แล้วก็บอกพี่เขา
ครับ
บอกพี่เขาถ้าเรากลัวเราไปไว้ในบ้านก็บอก ฉันเอามาบูชานะก็อย่าได้ออกมาให้เห็นอะไรเลยกลัวแต่ว่าก็ให้อยู่คอยปกป้องบ้านคอยอะไรถ้ามีอะไรติดขัดแล้วก็บอกกล่าวเท่านั้นเอง
ครับ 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 อืม
แต่ว่าโดยส่วนมากคน ดูแลจะไม่เห็นแต่ว่าคนไม่ดูแลมักจะเห็น
ครับ ครับ
มักจะเห็น
โอ้ดีครับถ้าอย่างนั้นจะได้ คุณผู้ชมที่ดูก็น่าจะสบายใจขึ้นนอกจากว่า
อืม
บางคนอาจจะแบบจิตตกนะฮะหรือว่าคิดไปเอง ได้ยินเสียงลมก็บอกว่าเสียงผีเสียงอะไรแบบนี้อันนั้นช่วยกันไม่ได้นะฮะแต่ว่ายืนยันจากหลวงพ่อคำนวณว่า กุมารทองของสายวัดแก้วเจริญเนี่ยเป็นกุมารเทพนะครับผมให้คุณนะครับไม่มีโทษนะครับแล้วก็ถ้ากลัวและอยากบูชาบอกพี่เขาเลยครับว่า
อืม
อย่ามาให้เห็นอย่ามาดึงผ้าห่มอย่ามาแกล้ง
อืม
ถ้าเกิดจะมีภัยขอให้มาเตือนในรูปแบบต่างๆที่เราไม่ตกใจนะครับ
ใช่ นอกจากเราคิดอยากจะเห็นเขาแล้วเราบอกอย่างเงี้ยอาจจะมา
ครับ
เพราะว่าเคสนี้ฉันเคยเจอ
ครับ
ฉันเคยทำพ่งพายกุมารของปู่ทิมไว้ชุดหนึ่งไม่ว่ามันจะมีทั้งขุนแผนมีทั้งนกอมแต่ฉันก็นึกในใจว่าพงพายของปู่ทิมเนี่ยท่านเสียไปตั้งแต่ปี18พายกุมารของท่านที่ท่านทำแล้วก็เสกเป็นอย่างดีมันยังมีพายสถิตอยู่ไหม
ครับ
ลักษณะงั้นฉันก็ เอา ผงนี้เอามาทำเลยแล้วก็นึกอย่างนั้นแล้วก็มันจะเหลือปั้นนกอมไว้ประมาณสัก100 กว่าลูกฉันเอาไปไว้ในห้องแล้วตอนกลางคืนฉันก็นอนองค์เดียวแล้วก็นอนห้องข้างๆเนี่ย
ครับ
แล้วก็ปิดประตูอะไรเรียบร้อยลูกศิษย์ก็กลับกันหมดประมาณสัก4 ทุ่มกว่าๆ กำลังเคลิ้มๆกำลังจะหลับ
ครับ
ก็ได้ยินเสียงเด็กมาเรียกเรียกหลวงพ่อ หลวงพ่อหลวงพ่อเรียกกันตรงปากประตูเนี่ย
ครับ
ฉันไม่ตอบนะ แต่รู้แล้วว่า
คือรู้ครับ
เป็นพงพายกุมารของปู่ทิมเขามาให้คำตอบเรา
อืม ครับ ครับ
ว่าสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราอยากรู้เนี่ยเขายังมีตัวตนอยู่
ครับ
นี่คือเป็นสิ่งที่ เอาเรื่องมาเล่าให้ฟังว่านอกจากเราไปอธิษฐานแล้วก็ยังจะเจอเขาเขาก็จะมาลักษณะที่ว่าอย่างเงี้ย
ครับ ครับแล้วอย่างนี้ถ้าพูดถึงว่าระยะเวลาของการสมมติว่าโอเคพี่กุมารเนี่ยเขามายังมีตัวตนอยู่เนี่ยระยะเวลาในการที่เขาจะมา ช่วยมนุษย์เนี่ยกี่ปีหรือว่าอะไรก่อนที่เขาจะไปเกิดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
พวกนี้ถ้าเป็นดวงวิญญาณเอามาสถิตมันก็อยู่ตามอายุของไข่ของเขา
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นกุมารทองที่เขาสมมตินามกำหนดมาด้วยตั้งธาตุตั้งขันธ์สมมตินามปลุกเสกด้วย ทุกอย่างมันจะอยู่ตราบเท่าที่กุมารทองยังอยู่
ครับซึ่งก็ยังบอกไม่ได้ว่าอายุเท่าไหร่นะฮะ
นอกจากเขาย่อยสลายหรือแตกหักหรืออะไรไปนั่นแหละ
ครับ
กุมารทองนั้นก็จะไม่มีที่สถิตที่เขาปลุกเสกไว้
ครับ
เท่านั้นเอง
อืมเพราะว่าจะมีอย่างเวลาเขาแซวกันนะโอ้โหอายุ50-60 ปีแล้วป่านนี้ไปเกิดแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะ
พวกนี้นอกจากถ้าเขาพูดอย่างนั้นแปลว่ากุมารทองทั้งหมดเนี่ยมันเป็นกุมารทองที่เขาเอาดวงวิญญาณเอามาสถิตให้อยู่ในตัวกุมาร
ครับ
คนที่มาสถิตก็หมายถึงคนที่ตายก่อนกำหนด
ครับ
สมมติว่าเด็กตายก่อนกำหนดอย่างเงี้ย ก็เอามาสถิตพอเด็กเนี่ยมาถึงเวลาที่เขาจะต้องตายจริงๆหรือว่าจะต้องไปตามบุญกุศลของเขาสมมติว่าเขาอายุ80เขาก็จะอยู่เท่าเกณฑ์นั้นปุ๊บแล้วเขาก็ไปอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ว่ากุมารทองโดยทั่วไปของครูบาอาจารย์เนี่ย ท่านจะสมมุติตั้งธาตุตั้งนามคือทำให้เกิดขึ้นมาใหม่ไม่ใช่เอา
ครับ
อะไรก็ตามมาใส่ไว้ในกุมาร
อ๋อ ครับ
คือสมมุตินามให้เกิดขึ้นมาใหม่แล้วให้อยู่กับกุมารเนี้ยนอกจากกุมารเนี้ยย่อยสลายแตกหักไปทุกอย่างมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่โมฆะ
อืมครับ
เท่านั้นเอง
ครับนะฮะ
เมื่อนั้นกุมารทองของหลวงพ่อเต้ ป่านนี้ปรากฏตัวแปลว่าอายุน่าจะประมาณ80แล้วใช่ไหมนะ80 100ใช่ไหมเป็นคนแก่ยังไม่ช่วยอะไรเราได้
ครับ ครับ
แต่ว่าทำไมคนที่เขาเจอก็ยังเป็นเด็กอยู่
ครับ
ยังเป็นคนไอ้นั่นอยู่
ครับ
ถ้าเราคิดว่ามันไปตามไอ้นี่นะ
อืมครับ กุมารทองที่สร้างมีทั้งหมดกี่แบบครับหลวงพ่อ
กุมารทองที่สร้างมีทั้งหมด
ครับ
ถ้าเป็นเนื้อผงก็จะมีแค่แบบเดียว
เนื้อผงคืออันนี้
ใช่จะม
สองอีงค์นี้นะฮะ
ใช่จะมีสองแบบถ้าเป็นเนื้อผงนะแต่ว่าเป็นขนาดเดียว ถ้าเป็นเนื้อนี้เขาเรียกว่าเนื้อชันหมาก
ครับ
หรือว่าชุดของชุดนำฤกษ์ก็จะมีทั้งหมด56องค์
ครับ
ไอ้นี่จะเป็นชุดรองจากนำฤกษ์ก็จะมีทั้งหมด244องค์
ครับ
ไอ้นี่เป็นชุดสีเขียวคือชุดผงพายไอ้นี่เนื้อชันหมาก
อ๋อ
แต่ทุกอย่างก็จะผสมผงพายทั้งหมด
ครับ ครับอันนี้ก็เป็นขนาดตั้งบูชานะครับองค์น่ารักเลยหน้าตาแบบจิ้มลิ้มมากนะฮะไม่ได้น่ากลัวนะครับแล้วก็ เปิดบูชายังไงอะครับหลวงพ่อ
เปิดบูชาเดี๋ยว
ครับเมื่อไหร่ครับ
ถ้าเป็นเนื้อนำฤกษ์56องค์นี้บูชาองค์ละ 2,000 แต่ว่าเป็นชุดเนื้อผงพายกุมารนี้ทำบุญชุดองค์ละ
ครับ
1,500 นี่คือเป็นส่วนของเนื้อผง
ครับ ครับ แล้วก็ด้านหน้านี้นะฮะอยู่ในถาดอาจจะเล็กหน่อยเดี๋ยวผมจะถ่ายอินเสิร์ตอีกรอบหนึ่งนะครับจะเป็นขนาด พกพาบูชานะครับ อันนี้เท่าที่ผมทราบเมื่อกี้คือเป็นรุ่นแรกใช่ไหมฮะที่
ไอ้นี้เป็นชุดที่ทำทีแรก
ครับ
ไอ้นี้ทำมาจากเนื้อข้าวฟาง
เขากวางปี2566ใช่ไหมครับหลวงพ่อ
ใช่ใช่
ครับแต่ว่าอันนี้ไม่มีจำหน่ายแล้วนะฮะถ้าเกิดจะอยากจะ เช่าบูชารุ่นแรกเชิญที่พี่ดอนธนบดีครับ SC Plaza นะครับเชิญได้นะฮะ
<laughs>
พี่ดอนใจดีครับตอนนี้เล่นกันอยู่ ราคาเท่าไหร่แล้วครับหลวงพี่ดอน
ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 30,000 คงขยับแล้วครับ รุ่น 2 ออกมาครับ
โอ้รุ่นแรกนี่เท่าไหร่นะ30,000
ประมาณ 30,000 ที่ขายอยู่ช่วงก่อน
ครับ แล้วยังมีของอยู่ไหมฮะ
ตอนนี้ก็ยังพอมีนิดหน่อยครับ ส่วนใหญ่จะไปต่างประเทศหมด
โอ้ ครับ
ครับ
โอเคครับ ก็ถ้ารุ่นแรก30,000ไม่ไหวมาลองมาดูรุ่น2นะฮะยังบูชาที่วัดได้ครับหลวงพ่อ
ที่วัดก็ได้แต่ว่าถ้าเอาจริงๆ รายการออกไปแล้วคือของทุกอย่างมันเต็มไปแล้ว
อ๋อนี่เต็มแล้วเหรอฮะ
<laughs> มันเต็มหมดทุกรายการแล้ว
อ๋อแปลว่าถ้าใครอยากได้เชิญที่พี่ดอนเหมือนกันนะฮะ
มา <laughs> ของมันเต็มทุกรายการหมดไปแล้ว
<laughs> ครับ ครับผม
เนื้อผงพายทั้งเนื้อผงทั้งเนื้อไม้เต็มหมด
โอเค
ส่วนที่เป็นเนื้อไม้มันจะมีสองไซส์ คือไซส์ใหญ่
ครับ
กับไซส์เล็กแต่ว่าไซส์ใหญ่ไม่อยู่เข้าไปใส่ข้อมือไซส์ใหญ่ก็จะสูงประมาณ
อ๋อ
สัก 6 นิ้ว
ครับ ซึ่งเนื้อผงก็จะเป็นพิมพ์หนึ่งนะฮะจะเป็นพิมพ์นั่งนั่งแล้วก็เหมือนคล้ายๆคล้ายๆ
สังกระจาย
สังฆจายนะฮะที่อ้วนๆอุ้มท้องนะครับส่วนขนาดบูชากับไอ้ขนาดตั้งบูชาที่ใหญ่เนี่ยกับขนาดพกพาบูชา
ใช่
จะเป็นองค์ยืนนะครับแล้วก็ยืนเท้าเอวมีกำไลข้อมือข้อเท้านะครับแล้วก็ฐานเป็นเงิน
เป็นเงิน
ครับ
แล้วก็โตก็จะมีอุดผงพายกุมาร
มีอุด อ๋อที่ก้นนี่มีเจาะอุดผงพรายกุมารด้วยนะครับหน้าตาน่ารักมากนะครับไม่ได้น่ากลัว ผมดูผมยังชอบเลยเป็นเด็กน้อยน่ารักแกะด้วยเลเซอร์เป็นไม้ใช่ไหมครับ
เป็นไม้อันนี้จะเป็นไม้แก่นขนุนเฮ้ยไม่เขาเรียกว่าไม้ขนุนตายพาย
ใช่ อ๋อครับ
ไม้ขนุนตายพาย
ไม้ขนุนตายพลายนะฮะ อันนี้ราคาเขาองค์เล็กนี่เขาจองเท่าไหร่ครับ
องค์เล็กก็899ก็หมายถึงองค์ละ900
อ๋อครับ
900ก็จะเป็นทรงเครื่องทั้งหมดก็จะมีครอบมีกำไลมีอะไรของจุกจิกมันเยอะ
ครับ ครับ
แล้วทำให้เหมือนเด็กโบราณ
แล้วก็ อันนี้อันนี้เป็นแค่อันนี้ยังไม่เรียบร้อยนะเห็นว่ามีตะกรุดด้วยอะฮะ
จะมีคาตะกรุดเป็นตะกรุดทองคำ ดอกหนึ่ง
อ๋อ ราคา899มีตะกรุดทองคำให้ด้วย
มีตะกรุดทองคำให้หนึ่งดอก
ครับแล้วก็ ใช้ไหมเจ็ดสีของสำนัก
ใช่ใหม่เจสีของหลวงปู่ยอด
วัดแก้วเจริญ ครับ
พวกนี้ก็จะคาดตะกรุดหมดอันนี้ยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์แบบจะมีคาดเชือกแล้วก็จะมีตะกรุดอยู่ตรงนี้เป็นทองคำ
ครับ ครับ
ให้องค์ละดอก
ยอดจองเต็มไปแล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าต้องมาเช่าได้ที่ไหนอาจจะต้องเชิญที่พี่ดอนธนบดีหรือว่าพี่เฮงศรีวัดใหม่ก็ได้นะครับ พี่ดอนครับผมทราบมาว่าพี่ดอนเนี่ยเป็นสายตรงของหลวงพ่อคำนวณนะครับแล้วก็มีประสบการณ์ทางด้าน ต่างๆมากมายนะครับ กุมารทองรุ่นแรกเนี่ยที่พี่ดอนเคยเจอประสบการณ์เนี่ยผมอยากให้ช่วยเล่าให้ผมหน่อยนะฮะเล่าให้เพื่อนให้แฟนๆรายการเขาฟังหน่อยนะฮะ
ครับผมก็
เลยครับ
ประสบการณ์นะครับไม่ได้เกิดจากตัวผมนะครับก็คือเกิดจากลูกค้าที่เป็นคนจีนเขาอยู่กวางโจวนะครับก็เขาก็ ทำธุรกิจนี้แหละครับ เขาเอาไปบูชาคือรุ่นแรกเนี่ยหลวงพ่อจะทำเป็น2แบบแบบแรกก็คือแบบเขากวางแกะ นะครับมี21องค์แล้วก็อีกแบบหนึ่งเป็นพิมพ์ปั้นมือก็คือใช้เนื้อผงประมาณนี้ครับก็คือเป็นสีออกสีส้ม
ครับ ลายหนึ่ง
เรียกว่าหลวงพ่อตั้งชื่อว่าพี่ทองนุ้ย
พี่ทองนุ้ย
พี่ทองนุ้ยมี103ตน
ครับ
ครับที่หลวงพ่อสร้างไว้เขาเอาไปใช้แล้วเขาก็อธิษฐานขอว่าวันนี้ขอให้ขายของได้ประมาณเท่านี้เท่านี้ครั้งแรกนะครับเขาก็ลองดู ก็ประสบผลตามที่เขาอธิษฐานไว้ครับ
อืม
เขาก็กลับมาเล่าให้ฟังพอครั้งที่สองเขาก็อธิษฐานไว้อีกว่าขอให้ได้ จำหน่ายของได้เงินเท่านี้เท่านี้เขาก็ได้ตามที่เขาตั้งเป้าไว้ตอนหลังเขาก็มาเช่าที่ร้านจนหมดเลยครับตอนนี้ปัจจุบันที่ร้านไม่มีแล้วครับพี่ทองนุ้ยไปอยู่ที่ประเทศจีน
อืม ครับ อ๋อที่บอกว่าราคา3-4
ครับ
หมื่นนี่คือได้มาต้องไปเช่าที่จีนละ
ก็องค์ ใช่ครับต้องไปเช่าที่ประเทศจีนแล้วครับของผมก็มีอยู่เพียงนิดหน่อยเท่านั้นที่เป็นเนื้อเขากวางแกะอันนี้หวงครับก็เลยยังอยู่กับผม
ครับ ครับ อ๋อ ครับ สวยครับเดี๋ยวผมถ่ายอินเสิร์ตเข้ามาอีกทีหนึ่ง หลวงพ่อครับผมขอคำถามสุดท้ายนะครับว่า
ว่า ได้
พุทธคุณของ กุมารทองเนี่ยครับ โดดเด่นทางด้านไหนครับ
มันก็พูดถึงพุทธคุณนะเพราะพวกนี้มัน เหมือนเรามีรถมอเตอร์ไซค์เรากำหนดทิศทางว่าเราจะไปไหนเราก็ขับไปทิศทางนั้นแหละ
ครับ
กุมารทองมันก็คล้ายๆงั้นมันอยู่ที่เราอธิษฐาน
ครับ
ถ้าเราค้าขายสมมติว่าโยมพี่ค้าขายที่ร้านอะไรพวกเนี้ย
ครับ
เราก็ไปตั้งแล้วก็บอกพี่ทองแก้ววันนี้ช่วยขายของหน่อยนะดึงคนเข้าร้านเยอะๆอะไรพวกเนี้ยเราอธิษฐาน
ครับ
ถ้าเราจะติดสินบน อ้าวถ้าขายของดีวันนี้ยอดถึงเท่าที่เราตั้งเดี๋ยวจะซื้อไอ้นี่มาให้อะไรมาให้ถึงเวลาได้ตามเป้าต้องซื้อให้เขานะถ้าเราไปอธิษฐานบอกอย่างนั้นนะ
ครับ ครับ ครับ
ถ้าไม่นั้นเราไม่ได้อธิษฐานบอกงั้นเราก็
อืม
ไปทำบุญที่ไหนแล้วก็อุทิศให้เหมือนกับที่พูดทีแรกนั่นแหละได้เหมือนกันมันจะได้สองวิธี
ครับ ทองแก้วครับ สมมุติว่า ครับสมมุติว่าถ้า วันเนี้ยผมขอแล้วผมว่าถ้าผมขายได้ยอดสมมตินะฮะ 100,000
อืมเออ
ผมซื้อทองให้พี่ทองแก้วสลึงหนึ่ง
เออ
ผ่านไป3 เดือนเฮ้ยเงินช็อตขอยืมไปจำนำได้ไหมอย่างเงี้ยฮะ
มันก็ต้องบอกเขาเด้อ <laughs> ของทุกอย่างของทุกอย่างเรายกให้เขาแล้ว
ครับก็คือบอกว่าบอกพี่ผมขอก่อน
แล้วเราอยู่ดี ยืมไปก่อน
วันนี้ผมหมุนไม่ทันอย่างนี้ป่ะ
ถ้าเราบอกว่าสมมติว่าโยมพี่ถือเขาให้หนึ่งสลึงบอกว่ากำลังช็อตอยู่เดี๋ยวยืม
ครับ
ตังหนึ่งสลึงทองหนึ่งสลึงเอาไปใช้ก่อนนะแต่ว่าถึงเวลาโยมพี่เอามาใช้อาจจะต้องมีดอกให้เขาอาจจะต้องเป็นสองสลึงก็ได้นะ
อ๋อครับเพื่อเอาเงินเนี่ยไปหมุนก่อนแล้วก็กลับมาต้องเยอะกว่าเดิมดอกเบี้ยให้กับพี่เขาด้วย ครับ
<laughs>
โอเคครับผมถ้าอย่างนั้นแปลว่าผมเห็นอย่างพวกกุมารทองอย่างหลวงพ่อเต๋หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
มีทองสร้อยทองอยู่เนี่ย
ทองไม่ได้เอามาใส่ทีแรกส่วนมากจะอธิษฐาน
ครับ
ขอก่อน
ครับ
สมมติว่าเขาไปตั้งบูชาทำธุรกิจหรือไปติดต่ออะไรก็ตามโดยที่อันนั้นอาจจะได้เงินมหาศาลหรือเงินเยอะก็ตามไปขอแล้วก็เกิดความสำเร็จ
ครับ ครับ
แล้วก็ซื้อทองบอกว่าเดี๋ยวเกิดความสำเร็จจะซื้อทองให้1 บาท 50 สตางค์อะไรพวกเนี้ยแล้วก็มาใส่ให้
ครับ ฮะ
ยิ่งอันไหนมีหลายๆเส้นไปอันนั้นแรงแล้วก็สำเร็จตลอด
ครับ แปลว่า ก็ต้องเปลี่ยนพี่เขาเลยเวลาเราสมมติว่าเราอายุมากแล้วเราแบบดูแลไม่ไหวแล้วเราเอาไป
อืม
ขายแล้วกันสมมติแล้วก็ต้องขายพร้อมทองไปเลยอย่างนั้นไปฮะ
อืม มันถ้าเราจะเอาทองออกมัน ถ้าเราขายแล้วก็ขายบวกทองไป <laughs> ก็ไม่ได้เรื่องยากอะไรนี่อากุมารทองราคาเท่านี้
ผมก็ตั้งคำถามให้มันยากไปอย่างนั้นนะหลวงพ่อ
แต่ว่าทองเนี่ยเรารู้อยู่บ้านเนื้อขายบวกทองมาเลย ก็ไม่ได้เรื่องยากกำไรอยู่แล้ว
กำไรแล้วนั่นจะกำไรแล้ว ครับผม
กำไรอยู่แล้ว
โอเคครับผมวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้เพียงจะให้มีอะไรเพิ่มเติมไหม โอเคครับผมกราบขอบพระคุณหลวงพ่อมากครับผม
เอาเลยเอาเลย